โยนมา ไปแล้ว ไปไม่ถึง
ไม่ใช่
เอา กดมา
เอาวางไว้เลยเอาวางไว้
เอาวางไว้เลยเหรอ เออตัดตึ๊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 ด อ้าวแม่ยังไม่รู้หนูทำยังไง เปิดตรงนี้เหรอ มาแล้วรถไฟมาแล้ว มาแล้วรถไฟมาแล้ว <laughs> รถไฟตามกัน เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนมันร้อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเปิดพัดลมก่อนมันร้อน จุดจุดจุด ของเล่นของโปรดเด็กๆ ไปเลยไปเลย เอาให้มันมาด้วยไปเลยไปเลยไปเลย
จะเอาสีน้ำเงิน
ไหน
จะเอาสีน้ำเงิน จะเอาสีน้ำเงิน
โอ้โหวิ่งคู่กันมา อันนี้ฐานมันไปหายไปไหน เห็นไหมมันชนกัน
เราไม่เกิดเลย เอากดที่ไปเช็ค
เปิดไฟมาหน่อยเปิดไฟมาหน่อยแล้ว เปิดไฟมันให้หน่อย
เอาเพลงอันไหนดีจ้า เอาเพลงบีชักเหรอ
เอาเพลงบีบีชาร์จนั่นแหละ
พี่บีบีชักมาแล้ว
บีบีชาร์จมาแล้วเออ เอาบีบีชาร์จนั่นแหละเอามา